อร่อยจุกนิ้วเลย เหมาะ สุกเปื่อยนะ หอมเครื่องเทศ ในเนื้อขาวๆหม้อๆเลยพี่น้อง อือหือ อือหือ
สวัสดีครับผมแม่พี่น้องวังไปสู้คู่สู้คนครับผม
สวัสดีค่ะ มาเจ้ามากินข้าวแลงนำกันเนาะเจ้าวันนี้
โอ้ยมื้อนี้อาหารบ้านเฮามาเลยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเจ้าไก่กระเทียมพริกไทยเจ้า
โอ้ยคนละโตพี่น้องมื้อนี้กับสาวออม
ปาดบอมเป็นตุนอันนี้เด้อพี่น้องพอดีอิ่มเด้อตัวนี้เกาหลีกำลังนิยมกินเจ้าไส้นี่เจ้า
เบิ่งนี่ ตายเฮ็ดในบ้านนี่
มาเรามามาพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาใหม่ๆเลยเจ้า
เบา ตำบักหุ่งไหมพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บแท้
ปูปลาร้าเจ้าปูปลาร้าปูปลาร้าวันนี้เจ้านี่เขานึ่งเอาบ่าวแม็ก
น้ำปูดอง อืม
ปลาโถ น้ำปลาร้าล้นๆเออๆพี่น้องเอ้ย
อาโถ
มาเจ้ามาสุดดู
อืม
แซ่บบ่จ้า อืมมาพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ อืม อร่อยปูปลาร้า อืม เกาหลีนิยมไก่ตัวน้อยเจ้าแล้วก็แบบ มีแบบเป็นทอดแบบนี้แล้วก็ เป็นทอดเป็นย่างแบบนี้นะเจ้าเนาะ
อืมสุดยอดเลย
โอ้ตาย แล้วก็เอานิยมเอาไปต้มเป็นทั้งตัวเนาะ
ครับผม
ปาดพี่น้อง กรอบๆฟังเสียงเอาเถอะ โอ้พ่อใหญ่คำตาสวดมากอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อืมอันนี้ไก่ทอด ไก่ทอดไก่ย่างแบบ เขาจะแบบได้เอามาอบเอาเนาะ
ครับผม
เอามาอบอีกรอบของเจ้าแห้งๆเจ้า อืมเหมือนนกเลยพี่น้อง
อืม
ปาดแห้งเนี่ยกำลังดีเลย
มาเลยครับมาเลย
อืมพี่น้อง
ทางใกล้ทางไกลครับผม
ข้าวแลงด้วยกันเจ้าวันนี้ วันนี้ตอนเย็นพอดีนะเจ้าเนาะ อืม อ๋อคนใหญ่จ๋าสวด อยู่ลายตัวมัน พี่ชูอยู่ลายอ้ายกันเนาะ <laughs> เอาไปแดกพี่น้อง อืม หัวน้อยหน้ากันเนาะพี่น้องเขาปูแล้ว โอ้ ใส่ปูนัวนัว
ใช่ครับ
อืมขยับเข้ามาอีกหน่อยบ้างไหม มามามา วันนี้ได้บักกอมาใหม่ๆเจ้าพี่น้องกรอบๆเลยเจ้า อืม กับผักกรอบ <laughs> ไก่หม้อเหมาะกรอบพี่น้องโอ้ย
อืม
ปูละตัวอีหลีเนี่ย เอาแบ่งกันเอา
เลือกเลย กินเลยกินเลยลอง
โอ้ปูละตัวเลยติเนี่ยสิเบิดบ่เนี่ยเอา ไปเหอะ อือ อือหือ
แซ่บเลย
อืม สุภาพขออภัยพี่น้องเอ้ย ส้มตำปูปลาร้า ไก่หอมๆจ้าพี่น้อง อือหือ อร่อยจุกนิ้วเลย เหมาะ อืม
อืม
สุกเปื่อยนะ หอมเครื่องเทศ ในเนื้อขาวๆหม้อๆเลยพี่น้อง อือหือ อือหือ
อืม
<laughs> อืม เนื้อมันทั้งนั้นนี่น่ะ สุดยอด อร่อย สดน้ำปลาร้ากันพี่น้อง โอ้เหมาะ
อืม
ว้าว อืม ค่อยๆกินค่อยๆกิน <laughs> คนใหญ่ตาสวดหิวเข่าปะเนี่ย คนใหญ่ตาสวดมาแล้ว อือหือ น้อย ผักก็สดสดเจ้าแต่ผักสลัดไอช่วงฤดูกาลนี้มัน ค่อนข้างจะมีราคานะพี่น้อง อืม ช่วงก่อนยังถูกเจ้าปลูกเองก็ขึ้นเจ้าเดี๋ยวนี้ต้องซื้อ พี่น้อง ป๊าด อื้อหือ หือ
อืมนี่หรอก อืม
อร่อยมากเลย อืม
เออเออ
ปีกไก่กรอบกรุบกรุบกรุบเลย
แซ่บป่ะ
อืมเนื้อ
อืม อืม
อ่าแซ่บแท้ น้อย ส้มตำพี่น้อง
อืม
ข้าวเหนียวมาเข้ากันเข้ากัน นัวนัวนัวน้ำปูดองพี่น้อง อืม
เนี่ย
ปูดองพี่น้องปูใดมักมาเด้อ นัวนัว อืม ว้า สุดยอด ฟังเสียงเอาเถอะ อืมชิมน้ำปลาร้าพี่น้อง ว้าว
อืม
อืม อืม
ครับครับ
ยกกันเป็นตัวตัวเลยพี่น้อง อืม
อืม
บ่
อืมมาแล้วอืม
อืม สุดยอดไอเลิฟมาก อืม
อืม อืม
อืมอร่อย ซ้ายขวาซ้ายขวาพี่น้อง อีปู อืม โนเลิก อ๋อโนเลิกโนเลิก
ลอง ยอดอ่ะ อืม
แต่ถ้าใส่แบบไม่ไม่กินนางน่ะโอเคนะ น้ำนัวมากน้ำปลาร้า ปลาร้าผสมอีปูดองพี่น้อง
อืม
ใส่น้ำมะขามพร้อมพี่น้องหวาน ส้มๆหวานหวาน นัวนัว โอ้ อืม
อืม
อื้อหือ
หมดแล้ว อืม คนมัน ของครับ
เอาไปเลย แบ่งปัน
อืมเนี่ยของแบบ
ติดปาก
อืม
ตูดไก่น้อย หนังกรอบๆ อืม เหมือนกินนกกระทา แต่ตัวใหญ่กรอบ อืม บ่เลี่ยนพี่น้อง ถ้าไก่ย่างมันใหญ่ๆมันสิเลี่ยนจักหน่อยเนาะ เทียบกับไอ้ตัวนี้เนาะ ถ้าความคิดสาวออมนะ แล้วแต่คนชอบ
อืม
อื้อหือ อร่อยมาก อืม ทำปลาร้าไหม โอ้ วันนี้ก็เผ็ดอยู่นะ ตำ
อืม
อืม
แบบ
ว่ะ
โอ้
ปลากินบ่ทันบ่าวแม็กดอก
อืม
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 อืมข้าวเหนียวไหม เข้ากันเข้ากัน ปลาเป็นหนัง อืม เอาอีกบ่ไก่ อืม อร่อยพี่น้อง กรอบ
โอ้เยอะเลย
ๆอืมน้ำ อืม
โอ้ แน่นมาดิพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ สุดยอดเจ้าเมนูนี้
แซ่บบ่สาว
อื้อหือกินไม่หมดเลยตัวหนึ่งสาวออม
บ่แม็กซัดเบิดเลย
ปลาเข่ากับทิปนึงเบิดแล้วพี่น้อง
อยู่แล้วบัดนี้เอ้ย
ขอบคุณทุกคนที่ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะเจ้าเนอะ
ครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่เฮาเฮากินแซ่บๆมานั่งกินกับสาวออมบ่แม็กคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่ละเจ้า
มื้อนี้ขอกราบลากันไปก่อนพี่น้อง
ขอวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย